วินาทีเบิร์ดอุ้มน้องแมวมาลาแตงโมข้างโลงส่งกลับสวรรค์ครั้งสุดท้าย ต้องบอกเลยว่าเป็นวินาทีบีบหัวใจ เมื่อเบิร์ดอุ้มน้องแมวของแตงโมมาลาข้างโลงส่งกลับสวรรค์ครั้งสุดท้าย ครบรอบสามเดือนเต็มสำหรับการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ทางด้านคุณแม่พนิดาก็ได้เดินทางมารับร่างของลูกสาว ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อนำร่างไปยังคริสตจักรเมธอดิสต์พร้อมกับหีบศพของแตงโมและทำพิธีฌาปนกิจโดยของชำร่วยงานนี้ก็คือต้นกระบองเพชร และต้องบอกเลยว่าเป็นวินาทีบีบหัวใจสุดๆ เมื่อเบิร์ดอุ้มน้องแมวของแตงโมมาลาข้างโลง ส่งแตงโมนิดากลับสวรรค์เป็นครั้งสุดท้าย